กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมเอเอจุดทีวีวันนี้ก็จะมาทำรายการ บล็อกฟุต Ep ที่ สี่ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วย และอย่าลืมกดติดตามให้เพื่อนผมด้วยมีแค่นี้ครับบาย ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมเอเอจุดทีวีครับวันนี้ก็จะมาทำการ เล่น บล็อกฟุต อีกแล้วนะก็ผมได้เปลี่ยนตัวละครแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างเลเวลก็อัพมานิดนึง แล้วจริงผมก็ขี้เกียจฟาร์มแต่ก็หน้าตาผมก็เป็นแบบนี้นะฮะนี่ ตึกกระตุกนิดหน่อยนะเพราะเซิร์ฟเวอร์มัน lag มาก เราไปรับชมกันได้เลยนะว่า บล็อกฟุต อี พี นี้พวกเราจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันได้เลย เปิดคลิปมาก็ต้องแปลงร่างครับไททันระดับเออ เออระดับกูเปิดฮาคิไอ้เหี้ย เดินมาแล้วก็ทำการฟาร์มกันนะก็ ผลพับมันฟาร์มง่ายไงตีไกลด้วย ถึงกูจะโดนตีไกลแค่ไหนกูก็ยังฟาร์มแค่นั้น ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มอยู่นะเมื่อกี้เมื่อกี้โรงงานเกิดผมก็เลยไปตีแวะๆมาหน่อยแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย อันนี้จริงผมพลาดก่อนนะก็ผมไม่ได้เอาฉากนั้นมาผมก็เลยเอามาฟาร์มต่อนะก็ ฟาร์มต่อเรื่อยๆนะก็ เดี๋ยวหนึ่งร้อยสิบแปดเหรอเสียงแล้ววะ ร้อยสิบแปดแล้วก็ ข้ามครับ ใช่มันรู้สึกมีคนจะมาแย่งฟาร์มมันนะครับผมเห็นแล้ว อ่าแน่ไม่ได้แอมล็อกร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงเปล่าครับใช่ครับมีเหมือนมีคนกำลังต่อสู้กันอยู่นะว่า ก็เนี่ยมันอันนี้มันโซน บี สองเนี่ยก็มันจะต่อสู้กันเยอะเกินเสียงดังโคตรเยอะเลย หายไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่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  อ่า ร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะ ตอนที่ผมกำลังฟาร์มอยู่อยู่ๆผมคืออยู่ๆผมก็หลุดมาเลยนะก็ ไม่รู้นะมันเกิดอะไรขึ้นนะก็ผมตอนนี้ผมกำลังเข้าเกมแล้วก็ผมตัดแต่ฉากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ จากนั้นปฏิบัติในการฟาร์มก็เกิดขึ้นนะก็ ผมตีระยะไกลได้แต่บอทมันยืนนิ่ง โอเคมันไม่ยืนแล้ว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  เออ ตอนนี้ผมก็นั่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะก็ ฟาร์มแบบนี้มันดีกว่าที่ไหน ไม่ใช่มีมีชอบคนมาแย่งฟาร์มตลอดอ่ะเออ แปลก ไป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 เอ้ยไม่ได้โอ้โห ลองฟาร์มนะเฮ้ยได้นะ หนึ่งหนึ่งด้วย อืม กระตุกนะ เย้บอย อ่า ร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบสี่เอง มาต่อกันเลยกว่านะ โอ้เชโอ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 เช โอเชโอเชอ่า เย็ด โอ้โห เจ็ดร้อยยี่สิบห้าครับก็เป็น quest ครับ เข้าช่วงสู่เออรายการ ในการสุ่มผลครับเออก็จะรายการนี้จะรายการเกลือสักหน่อยนะก็ อาจจะได้เกลือมาก็ได้นะก็ผมกินเกลือเยอะเกิน เรารู้เรื่องวันนี้ได้เลย แต่กูรู้อย่างเดียวเสียงแม่งโคตรแสบหูเลย เสียงแม่งโคตรแสบหูจริงๆนะ โอ้ ครับมีใครเอาไหม โอ้วันนี้เกลือหน่อยฮะ เกลือหน่อยไอ้เหี้ย โคตรเกลือเลย ชอบชอบไม่เอา โอ้พูดถึงก็สายสะสมแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เราขาดอะไรก็ไปกับขาดรายการหนึ่งก็คือรายการเออ เราขาดเลยเราขาดรายการหนึ่งไปนั่นก็คือรายรายการราชาเกลือนะฮะ ก็จะพาทุกคนนะไปไปเกลือกับผมนะก็ผมสามารถเสริมได้แค่สองครั้งก็มาเริ่มกันเลยนะ ซึ่งข้อความเมื่อกี้ขึ้นนะก็ช่างมันเลยฮะเมื่อกี้โรงงานเปิด เริ่มมาได้เงินห้าหมื่นเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหมื่น คุ้มไหมไม่เลยสักนิดนึงก็อยากได้เงินสักประมาณหนึ่งแสนอ่ะ ก็มาเริ่มอันที่สองกันเลยนะก็ มาเลยอันที่สองอ่ะก็อาจจะได้ยิน อี พี คูณสอง ได้ อี พี คูณสองถ้ารายการนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่มารับชมในคลิปนี้ขอมีแค่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมีแค่นี้ครับบายกูเหนื่อยแล้ว